เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดงาน วันภาษาไทยแห่งชาติ เทิดไทยทศมราช ปราชญ์แผ่นดิน จอมภูมินทร์มหาวชิราลงกรณ์ ตามโครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพเพชรพระเกี้ยวน้อย พร้อมด้วยนายสมเกียรติสรรคพงศ์ อดีตผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสพฐ.ดร.กฤชพันธ์บุญงามสม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี ผู้บริหาร คณะกรรมการตัดสินและผู้เข้าร่วมงาน ณ หอประชุมปิยพัฒน์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี โดยมีพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติยศ พร้อมเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้กับผู้ชนะเลิศ การประกวดอ่านออกเสียงร้อยแก้ว และการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ ได้รับเกียรติจากดร.อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้มอบรางวัล พร้อมถ่ายภาพร่วมกัน ดร.อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทย เป็นเอกลักษณ์ชาติที่สำคัญ ควรส่งเสริม ทำนุบำรุง อนุรักษ์ และสืบทอดให้ยั่งยืนสืบต่อไป ซึ่งปัจจุบันนี้ ทั้งภาษาพูด ภาษาเขียน มีการเปลี่ยนแปลงผิดเพี้ยนไปจากเดิม เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของสังคม การเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆ การติดต่อสื่อสารที่เน้นความรวดเร็วสะดวก เข้ามามีอิทธิพลต่อการใช้ภาษาอย่างมาก ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาไว้ ซึ่งภาษาไทยที่ถูกต้องตามแบบแผนสืบต่อไป